สมัยก่อนไม่เหมือนทุกวันนี้หรอก
ครับผม
โอ้โห แล้วก็ทำยังไงล่ะ ไม่มีจุดหมายปลายทางที่จะมีน้ำกินเลยครับ
ตอนในสมัยนั้น
สมัยนั้นครับ
ตอนที่เราไปไล่ทุ่งเลี้ยงใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ ควายที่มันเหยียบนี่แหละครับนี่นะ
ครับผม
แล้วก็รองแล้วก็ดูดกินครับ
มันไม่มีกลิ่นคาวบ่เฮีย
มันไม่กินก็ต้องกินเลยผมก็ขายชุดแรกออกไปหมดเลยครับแล้วก็มาไล่ซื้อพวกเรากอเลยครับ
โอ้
พวกเรากอ
แล้ว ทำไมเฮียต้องเลือกซื้อเหล่ากอ
เราจะเลือกสองอย่างที่เราพัฒนาคู่กัน
ครับผม
ควายโครงสร้าง
หนึ่งคือควายโครงสร้าง
แล้วก็สองควายงาม
ควายงาม
ควายงามเราต้องงามด้วยสูงด้วย
ครับ
สมส่วน
เหมือนเจ้าพญา
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับคุณวุฒิครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผมครูวุฒินะครับผมมีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับพี่น้องครับมาอัปเดตสุดยอดพ่อพันธุ์อีกคือเก่าครับพี่น้องตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กาแฟชาวนานะครับพี่น้องครับขอกของเฮียสินเฮาก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับผมให้เฮียได้แนะนำตัวพี่น้องเขาได้หูจักหน่อยครับเฮียครับ
ครับ ผมสินวงศ์สุวรรณกาแฟชาวนาควายงามเมืองบุรีรัมย์ครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านโคกสูงตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ๋ออยู่นี่ขึ้นอำเภอเมือง
ใช่ครับ
นะครับพี่น้องครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC นะครับผมอยากแวะเวียนเข้ามาก็ ทางไปมาสะดวกนะครับผมหรือว่าจะจับ GPS มาได้เลยก็คือ
กาแฟชาวนา
กาแฟชาวนาเลยนะครับพี่น้องครับกระติดเส้นถนนจากบุรีรัมย์ไปอำเภอนางรองเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับจะ
อยู่ระหว่างกึ่งกลาง
ใช่กึ่งกลางครับ
นะครับพี่น้องครับบัตรที่นี่นะครับผมมือนี้นะครับพี่น้องครับครูบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับพี่น้องครับก็คือวันนี้เราจะมาสอบถามนะครับผมแล้วก็มาเอาความรู้น้ำเฮียสินความเป็นไปเป็นมาครับผมแล้วทีนี้เฮียครับเฮียเล่าสู่พี่น้องเราฟังหน่อยว่า
ครับ ครับ
ทำไมเขาถึงได้เรียกเฮียสินเท่าทุกวันนี้ครับผม
อ๋อถ้าเล่าอย่างตอนสมัยเด็กผมก็เลี้ยงควายอย่างนี้แหละครับ เลี้ยง
เลี้ยงไล่ทุ่งมีบ่อย
ครับเลี้ยงไรทุ่งดินแตกแหลกระแหงอย่างนี้แหละครับ
โอ้
น้ำก็ยังมีจะกินแล้วก็มี ตอนนี้เขาบวชเป็นหลวงปู่ผมก็พาผมไปเลี้ยงผมประมาณ 5-6 ขวบเลย
ครับ
ผมก็เดินไปก็ผมจะเป็นหัวจุกสามหัวจุกนะ
หัวจุกนี่คือยังไงเฮีย
ผมจุกนะผมจุกนะ
โอ้
แล้วก็เดินไปก็หิวน้ำก็ร้องไห้ไปเลยครับ
มี ครับ
รู้ว่าบอกแล้วอย่ามาแต่ผมก็ชอบเลี้ยงควายตั้งแต่เด็กสมัยก่อนไม่เหมือนทุกวันนี้หรอก
ครับผม ครับผม
โอ้โห แล้วก็ทำยังไงล่ะ ไม่มีจุดหมายปลายทางที่จะมีน้ำกินเลยครับ
ตอนในสมัยนั้น
สมัยนั้นครับ
ตอนที่เราไปไล่ทุ่งเลี้ยงใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
โอ้ย
ก็เดิน
ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอเฮีย
โอ้
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 7 วัน
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮีย
โหไม่มีน้ำจะกินเลยครับ แล้วคอยดูว่าจะเอาชีวิตรอดได้ยังไง
ทีนี้เฮียทำยังไงทีนี้
ก็เดินไปไม่มีจุดหมายปลายทางนี่เลยครับ ก็เดินไปเดินไป พอเห็นควายอาบ นอนอย่างนี้ก็ เราก็คิดในใจเลยว่ากูต้องรอด
หมายถึงว่าเห็นควายมันนอนในปาก
ในปัก ไม่รู้ว่าจะเองจะมีน้ำใหญ่ขนาดไหนคิดว่าน่าจะรอดเลย ไป เดินไปเรื่อยๆเลยครับ
แล้วทีนี้เฮียทำยังไงทีนี้
ก็นี่แหละก็ เดี๋ยวก็ไปเห็นบ่อน้ำที่ควายนอนเลยจะทำยังไงจะได้กินนี่แหละ
ครับผมปฏิย่ำเวลาเราหิวน้ำนี่บ่เฮีย
ใช่ครับ
ก็คือเราจะต้องสังเกตว่าควายนี่มันเกือกตมมาจากไหน
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เฮียทำยังไงทีนี้
ก็เดินตามบ่ออย่างนี้แหละเดินมาเดินมาหู้ควายก็นอนหู้ทำไงจะได้กินล่ะเมื่อเราหิวน้ำเต็มที่แล้วจะ บูด แล้วก็มาก็มาดูว่าเดิน
ครับ
ตรงไหนเนาะที่จะพอกินได้
ครับ
มันก็แทบจะไม่มีเลยเนาะคุณ
เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เนาะ
แบบนี้ครับทีนี้ทำยังไง
ครับ
เราก็ต้องเดินหารอยที่ว่า ควายมันเหยียบนะครับ เมื่ออย่างเราเดินมาอย่างนี้อาสุดว่า นี่เนี่ยเดินมาเอ๊ะมันทำยังไงจะได้กินเนาะทีนี้
ครับ
เราก็เดินมาตรงนี้มันมีโอกาสได้กินเปล่า ก็เอาผ้านี่แหละเสื้อเลยแหละ รองแล้วกินอย่างนี้เลยครับ
อ๋อเอาเสื้อรอง
ใช่เอาเสื้อรองนี่รองตามที่ ควายที่มันเหยียบนี่เลยครับนี่นะ
ครับผม
แล้วก็รองแล้วก็ดูดกินครับ
มันไม่มีกลิ่นคาวบ่เนี่ย
มันไม่กินก็ต้องกินครับถ้าไม่กินเราก็
มันก็จะตาย
มันจะตายมันไม่ไหวแล้วครับ
ก็คือหมายถึงว่าเนี่ยคืออย่างนี้เวลาเรานี่ตรงสมมติตรงนี้มันเป็นเท้าควายเนาะ
นี่ถ้าควายกินอย่างนี้ของ
เท้าควาย เราก็จะเอาเสื้อกองแบบนี้
เสื้อกองแบบนี้ดูดกินครับ
อ๋อดูดกินเลย
ครับ
มันไม่กินก็ช่างมัน
ก็ช่างมันครับ
ใครเป็นคนบอกเฮีย
ก็เราแต่ชาติญาณเราเองครับ
คือคนมันกลัวตายเนาะ
ใช่ครับ
มาทำยาวชีวิตรอด
ชี วิตรอด
ถ้าพูดเหมือนก็มันก็เหมือนแบบเหมือนมันเป็นเรื่องตลกเนาะแต่คือมันเป็นชีวิตจริง
ชีวิตจริงครับ
เอาจริงๆนะเฮีย
ครับ
ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จริงๆตอนเด็กๆครับ
เอาอย่างนี้เฮีย
ครับ
ในเมื่อว่าเราพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเฮียเล่าสู่พี่น้องเราฟังหน่อย นะครับผมทำไมเฮียถึงลำบากมากขนาดนี้ แล้วมีอะไรพลิกผันชีวิตเฮียถึงได้มาเป็นเฮียสินเท่าทุกวันนี้
ก็ พอจากเด็ก 4-5 ขวบเนาะ
ครับผม
แล้วก็เรียนจบป.4 ก็ อายุ20กว่าก็ตัดสินใจออกจากบ้านเลย
ออกนี่เขาออกไปไหน
ออกทำงานที่กรุงเทพขายแรงงานเลยครับ
คือเอาจริงๆแล้วก็คือเริ่ม แรกๆเลยเดิมทีนี่ก็คือเฮียนี่เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนไหมหรือว่า
ใช่ยากจนเหมือนกันครับ
ยากจนเลย
ครับ
แล้วทีนี้เฮียก็ตัดสินใจคือในตอนนั้นคืออายุประมาณ
ประมาณ20กว่าๆ
20 กว่าๆออกจากบ้านเลย
ครับออกจากบ้านเลยแล้วก็ไปขายแรงงานที่กรุงเทพ แล้วก็ต่อไปปี41ก็ ได้มีโอกาสทำผลไม้ส่งออก
แล้วลำบากมากไหมตอนไปทำงานขายแรงงานนี้
ลำบากมากครับ
อ้าวเฮียพูดให้พี่น้องฟังหน่อยเขาไม่มีใครอยากเชื่อเฮียแล้วตอนนี้นี่
ก็ โอ้ ก็ไปอยู่กรุงเทพก็ลำบากโอ้ก็ใช้ได้งานก็วันหนึ่งก็ต้อง เบรก ของส่งวันละ40-50 ตันเหมือนกันครับ
โอ้ยตัวน้อยๆนี่แบกของส่งฮะ
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยเลยเฮีย
ใช่ครับ
วันนั้นก็วันละประมาณกี่บาทครับสมัยนั้น
โอ้ วันละ190มั้ง
โอ้วันละ190พี่น้องครับนะครับผมจากเด็กน้อยบ้านนอกนะครับพี่น้องครับเลี้ยงควายตามป่าตามดอน นะครับพี่น้องลำบากสุดๆเลยในชีวิตตัดสินใจออกจากบ้านเนาะเฮียตอนนี้นะครับผมพี่น้องครับเฮียไปขายแรงงานพอไปขายแรงงานได้วันละ
190
190สมัยนั้นพี่น้องครับย้อนหลังไปเมื่อ30ปีกว่า
ใช่ครับ
นะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมอะไรมาพลิกผันให้เฮีย
โอ้ก็ พอดีปีศูนย์ก็ฟองสบู่แตกเหมือนนี้เลยครับ
ฟองสบู่แตกนี่คือยังไงครับเฮีย
ครับสมัยก่อนเขาเรียกฟองสบู่แตกปี40เนาะ ก็โอ้โหมัน เศรษฐกิจก็แย่เหมือนกันครับ
ครับผมเศรษฐกิจแย่
ครับแล้วก็พากันดิ้นรนไปทำผลไม้ส่งออก
ครับจนว่าได้มาเป็นเฒ่าแก่ใหญ่ในปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องกับเพราะว่าหนึ่งตามที่ผมสัมผัสได้ก็คือความซื่อสัตย์
ครับ
ความตรงไปตรงมาของเฮียสินพี่น้องครับว่าความใดความนั้น
ใช่ ครับนั่นแหละที่ว่า พอเราก็ไปอยู่บริหารแล้วก็เราคำพูดเราตรงไปตรงมา
ครับ
เลยก็ได้ เจริญเติบโตมาจนบริหารจนว่าอยู่เบอร์ต้นๆของประเทศที่ส่งออกผลไม้ครับ ในนาม ชื่อเพลงณรงค์ศิลป์วงการเทียนใครก็รู้จักครับ
โอ้วงการในเซียนผลไม้ด้วยกันเขาจะรู้จัก
ใช่ครับ
นะครับผมก็คือ แบรนด์อะไรของเรานะ
เพลงทุเรียนณรงค์ศิลป์ครับ
เนี่ย ณรงค์ศิลป์นะครับพี่น้องครับปนี้ก็คือมีหลากหลายธุรกิจเนาะเฮียตามมานะครับผมยามมีเงินได้ไปเป็นแล้วก็ลบกลับมาบันพิเฮีย
ครับ ครับ นั่น
ทำไมเฮียถึงกลับมาอยู่แบบเดิมทีนี้
ก็นั่นเลยครับนั่นแหละชีวิตมันยิ่งกว่าละครครับแล้วก็ไม่ได้คิดเลยครับแล้วก็พอทำแล้วก็ เอ๊ะวงการควายเริ่มบูม ก็เลยกลับเรามาเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับเลยก็ย้อนมาที่เลี้ยงเนี่ย นี่แหละณวันนี้วันที่
ครับ
23ปี68เนาะ
ครับผม
ย้อนไปที่ว่า 5-6 ขวบนั่นนี่ เหมือนกันเลยครับดินแตกเหล็กระแหงอย่างนี้นะ
มาอยู่บ้านป่าบ้านดอนแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เดินตามควาย
เดินตามควาย
ทุกวันนี้ก็เลี้ยงควาย
ปัจจุบันนี้แหละนี่
เฮียแล้วทีนี้ในราคาควายปัจจุบันนี้เฮียเป็นยังไงในความคิดเฮียตอนเฮียเข้ามาเลี้ยงมันอาจจะแพงอาจจะมีราคาที่มันหวือหวาหน่อย
ใช่ ครับ
นะครับผมแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันจริงๆณวันนี้นี่
ครับ
นะครับผมเศรษฐกิจเราก็เริ่มเป็นแบบนี้
ครับ
เฮียมีการบริหารจัดการฟาร์มเฮียอยู่ยังไงถึงจะรอดเฮีย
ก็เราก็ยังไงเนาะ คือพยายามคัดควายให้ดีที่สุดแล้วก็ ดูว่า เวลาเราขายก็ขายตามตลาดไปเนาะ
ครับผม
ตลาดขึ้นก็ขึ้นตลาดลงก็ลงเราต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ แล้วก็หนึ่งการกินก็ให้ดูพอประมาณว่าเราจะวางแผนยังไงนี่แหละที่เราถ้าจะเราจะเอาชนะ
ครับ
การเลี้ยงควายก็ต้องดูต้นทุนว่า เราทำยังไงให้ถูกที่สุด ค้นหา สิ่งของ ในบ้านเราที่เอามาให้ควาย
ให้มันกิน
กิน
ให้มันอยู่รอดได้
ให้อยู่รอดได้โดยที่ว่า ปีหนึ่งเราต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ควายประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องครับที่เฮียสินเหตุใดนะครับพี่น้องก็คือ คอกควายนะครับผมช่วงพวกนี้ก็คือมันจะมีการค้าขายได้ยาก แต่ว่าคอกของเฮียสินนี่นะครับพี่น้องครับต้องได้เลี้ยงคิวกันซื้อพี่น้องครับเพราะว่าเป็นควายที่ถือว่าถ้าอยู่ในโซนของภาคอีสานนะครับพี่น้องครับบอกว่าอยากอายก็คือถือว่าเป็นควายเหล่ากอที่ใหญ่ยักษ์อีกหนึ่งคอกนะครับพี่น้องครับที่น่าสนใจและก็น่าติดตามนะครับพี่น้องครับ เฮียครับ แล้วทีนี้นะครับผมพอเฮียคิดอยากที่จะกลับมาเลี้ยงควายอยู่ที่บ้าน นะครับผม เพราะเหตุใดเฮียถึงอยากกลับมาเลี้ยงอยู่บ้านครับ
อ๋อเมื่อก่อนก็ เราทำธุรกิจแล้วก็เอ๊ะว่าเห็นว่าควายราคามันดีเนาะ
ครับ
ก็มาเลี้ยงก็เห็นได้ควายตอนนั้นราคาจะขึ้นก็ซื้อ พอราคามันสุดเอ๊ะเราก็เลี้ยงควายอย่างนี้มันไม่ได้นะมันต้องพัฒนาต่อ
ครับ
เลยผมก็ขายชุดแรกออกไปหมดเลยครับแล้วก็มาไล่ซื้อพวกเรากอเลยครับ
โอ้
พวกเรากอ
แล้ว ทำไมเฮียต้องเลือกซื้อเหล่ากอ
ครับเพราะว่า
ทำไมเฮียไม่ไปเอาควายบ้านๆเรามาเลี้ยงเลย
เรากอนี่มันจะชัดเจนกว่าครับ
ครับ
มันจะ เราคิดว่าไม่โตมันก็โตตามเรากอมันจริงๆครับ
ชัดเจนนี่คือชัดเจนแบบไหนเฮีย
ชัดเจนคือ มันโตตามเรากอของมันจริงๆครับ
ครับผม
มันไม่ได้ว่า ควายไม่มีเหล่ากอนี่มันเราคิดว่าโตมันก็ไม่โตครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าควายมีเหล่ากอ
ครับ
คำว่าเหล่ากอนี่ก็คือพ่อแม่พันธุ์ที่ดี
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วทีนี้พอเราเอามาเลี้ยงหรือว่าเอามาต่อยอดนี่มันก็จะเติบโตไปตามพันธุกรรมของพ่อแม่มัน
ใช่ครับ
โอ้แล้วทำไมเฮียถึงเลือกไอ้ทองพันสั่งมาเป็นพ่อพันธุ์นี่ครับเฮีย
เพราะว่าเจ้าแสนลุงยูนเป็นควายที่ขายาวครับ
ครับ
ผมจะ ชอบควายขายาวไอ้เรื่องอ่างลึกไม่ลึก ผมไม่ได้เคยสนตรงนั้นผมสนที่ควายที่ขายาวครับ
ครับ
ผมคิดว่ายังไงก็ต้องให้ลูกขายาวครับ
หนึ่งขายาว อ้าวแล้วเฮียถ้าเกิดว่ามันเป็นควายสูงนี่บางตัวมันจะท้องม้าไม่ใช่บ่เฮียหรือว่าเราต้องเอาสูงไว้ก่อน
คือมันจะมีส่วนสัตว์ของมัน ขายาวด้วยมันจะมีความลึกของมันสมมติด้วยครับ ไอ้ท้องขาควายขาท้องขามาอะไรนั้นนะผมไม่ค่อย
ไม่ค่อยเข้าใจ
เข้าใจเท่าไหร่ครับ
โอ้ ขันผู้เฒ่าโบราณบาทเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าควายมันสูงเกินไปแล้วท้องมันจะเล็กๆท้องมันจะเขิน
ใช่
ผู้เฒ่าว่าสิเอิญว่าอันควายท้องมาหัวท้องมา
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนม้านะเฮีย
ใช่
นะ
นั่นแหละ
แล้วทีนี้ก็คือคนอีสานจะนิยมชอบเลี้ยงควายนี่ก็คือจะเลี้ยงในควายที่แบบว่าท้องใหญ่ๆ
ใช่
อ่างลึกๆหนาๆนะครับเฮียและทีนี้นะครับผมแนวความคิดเฮียนะครับพี่น้องครับนี่แหละคู่ถึงบอกว่าอยากให้ติดตามเฮียสินไว้เพราะว่าเราคิดบ่คือหมูนะครับผมละมือนี้เราก็ขายควายได้อีหลีดังใจละว่าเลยนะครับผมอยู่นี่ก็คือเราก็มีแม่พันธุ์ทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับเฮีย
ตอนนี้เหลือประมาณสัก15-16แม่ครับ
ครับผมก็คือมีลูก
ที่เราคัดไว้แล้วนะ
คัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับจาก
ก็คือ
ควาย40-50 ตัวครับ
ครับผมพ่อพันธุ์ก็คือดี
ครับ
เกรดพรีเมียมนะครับพี่น้องครับเรื่องกระดูกโครงสร้าง
ใช่ครับ ใช่
เรื่องเนื้อหนังนะครับพี่น้องครับก็คือ
ใช่
เอาง่ายๆควายออกมาทุกตัวก็คือมีเจ้าของหมด
ก็พอ ขายได้เรื่อยๆครับ
<laughs>
แล้วก็เราจะเลือกสองอย่างที่เราพัฒนาคู่กัน
ครับผม
ควายโครงสร้าง
หนึ่งคือควายโครงสร้าง
แล้วก็สองควายงาม
ควายงาม
ควายงามเราต้องงามด้วยสูงด้วย
ครับ
สมส่วน
เหมือนเจ้าพญา
ใช่ครับอันนี้ที่เราเลือกดังใจคิดเลยครับ
ครับพี่น้องครับเจ้าพญาเนี่ยก็เป็นควายของเฮียสินนะครับพี่น้องครับประจำสังกัดอยู่ที่กาแฟชาวนานะครับพี่น้องเจ้าพญาเนี่ยก็คือเป็น
ครับ
ควายที่ เฮียได้มาตั้งแต่เด็กเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็เฮียก็เอามาปั่นนะครับผมพี่น้องครับจนทุกวันนี้ก็คือได้ถ้วยพระราชทานสูงสุดนะครับพี่น้องครับของรอดสิบเท่าแล้วตอนนี้ก็แขวนนวมแล้วเนาะนะครับผม
ใช่แขวนสนามแล้วครับโดยที่อายุเขาแค่3
ครับผม
ปี 5 เดือนเองก็แขวนสนามครับ
โอ้
เพราะว่าได้ถ้วยสูงสุดแล้ว
ครับผม
ครับเป็นควายที่อายุน้อยที่สุดครับที่แขวนสนามครับ
แม่นครับตัวนี้ต้องเสือเฮียสินต้องย่อมใจนะครับผมของเฮียสินนี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นถึงมีทุกวันนี้ได้นะครับพี่น้องครับเป็นคนที่มี เขาว่าจังใดล่ะเฮียก็คือหนึ่งมีความ รู้ควบคู่คุณธรรม
ใช่เพื่อแผ่คนอื่นเวลาเราจะ ควายเราได้แชมป์อะไรก็สมควรเดินไม่เดิน
ครับผม
ต้องให้พรรคพวก ได้เดินสนามบ้าง
ได้มีโอกาสไปได้บ้าง
ได้มีโอกาสได้บ้างมันจะได้เป็นสนามที่คึกคัก
ครับผม
นี่แหละคือผมที่ทำไว้ ผมเคยคิดยังไงผมก็ทำอย่างนั้นมา
ครับ
นี่แหละเมื่อเราถึงเวลาหยุดเราก็ต้องหยุด
ครับ
นี่แหละ
ถึงเวลาทำเราก็ต้องเต็มที่
ต้องเต็มที่ครับ
โอ้ยพี่ดอนครับอ่อนซ่อนนะครับผมนี่แหละครับ
เราต้องเอื้อเฟื้อพรรคพวกเราที่ เดินสนามด้วยกันบ้าง
ครับ
เราได้ถ้วยพระราชทานเราก็ไม่ไปกลับไปเดินถ้วยธรรมดา
ครับ
เพราะให้พวกเราที่เดินสนามได้เดินมีกำลังใจมาบ้าง
ครับ
พอเราได้ถ้วยพระราชทานสูงสุดแล้ว เราก็สมควรจะหยุด
ครับ
ให้พวกก็ได้เดินไป
ครับ
ได้มีกำลังใจ
โอ้นะครับพี่น้องครับอ่อนซ่อนนะครับผมในความคิดของเฮียสินนี่แหละพี่น้องในวงการที่จะยอมรับเฮีย
เพราะเราจะ อยู่คนเดียวไม่ได้การที่ว่าวงการควายนะ
ครับ
เราจะ โอ้โห เราได้ถ้วยประทานแล้วเราจะต้องเดินทุบๆๆเพื่อนร่วม เลี้ยงควายด้วยกันนี้ อย่างนั้นผมทำไม่ลงครับ
แนวคิดเฮียนี่คือพี่ดอก
ผมคิดตั้งแต่ผมยังไม่มีควายงาม สักวันหนึ่งถ้าผมมีควายงามผมจะเดินตามนโยบายของผมที่คิด
ครับ
ผมก็ทำได้จริง
และผมก็ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว
ควายงามก็มีแล้ว
มีแล้ว
ตอนนี้ก็คือพี่น้องครับกำลังบีบนะครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีผู้ที่บอกพี่น้องเข้าจังสีนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่กำลังสนใจนะครับผมอยากได้ควายสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทุกกรรมที่ดีๆนะครับผมให้พี่น้องเฮ้านะครับผมเปิดใจ นะครับผมหาเงินจาก100 200เติมน้ำมันนะครับพี่น้องครับมาเบิงขับรถมาที่กาแฟชาวนาพี่น้องครับแล้วก็โทรมาหาเฮียศิลป์เลยก็ได้เบอร์โทรคูดสิแปะไว้ให้พี่ให้น้องเฮ้านะครับผมถ้าเฮียบ่ได้ไปทางไหนบ่ได้ไปทางธุรกิจทางอื่นนะครับผมเฮียจะอยู่ต้อนรับทุกคน นะครับผมไม่ยกเว้นชนชั้นวรรณะใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับ
นะครับพี่น้องครับมาพี่น้องคนมีเงินมาแบบไหนคนบ่มีเงินมากก็คือกัน
ครับไม่ซื้อไม่ขายไม่เป็นไรครับ
ไม่ซื้อไม่ขายเป็นไรมาเอาความรู้
ใช่ครับ
นะครับพี่น้องครับมาเบิงแหละครับมาเบิงควายยักษ์ควายใหญ่ควายงามของเฮียสินอยู่ที่นี่นะครับผมอยู่นี่ก็คือแม่พันธุ์เนี่ยก็คือ150ขึ้นทุกตัว
ครับ
นะครับพี่น้องครับครูวุฒิบอกเลยว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่บ่ต้องห่วงให้พี่น้องมาบ่เสียใจนะครับครูวุฒิบอกเลยว่ากาแฟชาวนายินดีต้อนรับพี่น้องเฮานะครับผมตอนนี้ก็คือเราก็เปิดผสมจริงเจ้าทองพันช่างด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมผสมจริงเราก็อยู่ที่ราคา
5,000 บาทครับ
5,000 บาทนะครับพี่น้องครับของเจ้าทองพันช่างนะครับทองพันช่างนี้ก็คือเป็นลูกของลุง
เจ้าแสนลุงยูลาดยาว
เจ้าแสนลุงลูนลาดยาว
จอมระเบิดโครงสร้างครับ
จอมระเบิดโครงสร้างอันนี้เฮียสินเว้าไว้นะครับพี่น้องครับมันต้องเป็นจริงพอผมอยู่กับเฮียสินมานี่4 ปีสิเข้า5 ปีแล้วพี่น้องเราเอาความใดเป็นจริงถูกคำนะครับพี่น้องตะกี้ผมกับเคยปามาดเฮียสินคือกันโอ้ยเฮียสินซื่อซะซื่อไส้ ไม่เห็นควายแกได้ไปเดินสนามสักทีแกก็บอกว่าผมสุมอยู่สุมอยู่พี่น้องเอ้ยบัดพอไปย่างบัดกินทุกสนามอร่อย <laughs> ต้องย่อมเพลินนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้เนาะเฮียครับเราก็ดำเนินรายการนะครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเฮียอยากให้เฮียฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเรานะครับผมแล้วก็ฝากถึงพี่น้องที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมว่าเรามีเริ่มราคาที่เท่าไหร่ที่เราเปิดไว้แบ่งปันพี่น้องเกษตรกรนะครับผมแบบแม่พันธุ์บิ๊กๆในราคาที่แบบเกษตรกรจับต้องได้ครับเฮียครับ
อ๋อผมเปิดควายในนี้มีตั้งแต่ 35,000 ถึงตัวละแสนแสนกว่าบาทอะไรนี้ประมาณนี้แหละครับต้องดูมาเลือกเอาครับ มีทุกราคาครับ
ปาดแม่สูง150นั่นบ่
ใช่ครับ
ปาดมาเบิ่งเอาเลยเนาะเฮีย
ครับ
นะครับผมก็ดูตามสัดส่วนตามความพอดี
ครับ มาเลือกได้เลยครับ
พี่น้องครับ
นี่แหละผมเคยคิดว่าเมื่อก่อนราคาเคยเป็นล้าน2 ล้าน ผมคิดว่า อนาคตมันก็ต้องอยู่ในประมาณราคานี้เลยครับ
ครับผม
นี่แหละที่ว่าเราขายตามขึ้นก็ขึ้นลงก็ลง ตามสถานการณ์ครับ
ครับ
มันจึงจะอยู่ได้ครับถ้าเราไปยึดติดที่ว่า 2-3 ล้านนะเราอยู่ไม่ได้หรอกครับ
โอ้ เป็นทุกข์
ใช่
เลี้ยงควายต้องมีความสุข
ใช่
อ่ะพี่น้องครับเบอร์นี้คากหลายนะครับผมเฮียครับฝากเบอร์โทรพี่น้องเราไว้หน่อยเฮียครับ0
084แล้วก็ 84แล้วก็8
ครับ
8 8 1 8
18ลงท้ายพี่น้องพูดจำในตัวเดียวเพราะว่าเรื่องหันคือซีเมนต์8เบิร์ด <laughs> นะครับผมสำหรับเบอร์นี้นะครับผมคูดขอบบุญขอบคุณนะครับผม
ครับ
เฮียสินนะครับผมแล้วก็เจ๊ไม้ฟ้านะครับพี่น้องครับประจำอยู่ที่กาแฟชาวนาพี่น้องครับมาย่ำในอบอุ่นย่ำนั้นนะครับถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านนะครับผมเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญอีกหนึ่งคนนะครับพี่น้องครับทางจังหวัดบุรีรัมย์เฮาหรืออีกเป็นอีกผู้หนึ่งในวงการควายเฮานะครับพี่น้องครับคุณอยากฝากพี่ฝากน้องนะครับผมติดตามไว้ดีๆนะครับผมอยากได้เก็ตเล็กเก็ตหน่อยความรู้นะครับผมสิ่งที่เฮียศิลป์เว้ามาเนี่ยคือทุกอย่างเป็นความจริงนะครับพี่น้องครับคนผู้นี้อะไรไม่จริงไม่พูดสำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียอะไรครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ